เออหลายอย่าง อยู่ดีก็ตกไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนี่เป็นกระท่อมที่ไหนก็ไม่รู้นะ ตั้มอินดี้เรา มีกระจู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 ด้วย เออ ทางหลวงมาจับมึงแน่มึงเยี่ยวใส่ป้ายเขา ก็เดี๋ยวเรามา เติมน้ำมันกันก่อนนะ
คิดว่าจะโดนกี่บาท เติมเท่าไหร่
เต็มถังแล้วเพื่อ
เต็มถังเลยเหรอโอเค
โอเคตอนนี้น้ำมันเราก็เต็มถังกันแล้วนะครับ reset กิโลก่อน โอเค ไป go to กอเซโลกี่โมงกี่ยามจะถึงเนี่ยนี่บ่ายสองครึ่งแล้วเนี่ย เออ น้ำ เดี๋ยวเจอร้านมอไซค์กูให้เขาตั้งคัสให้แป๊บนึงว่ะ เจอร้านซ่อมมอไซค์ให้เขาตั้งคัสแป๊บนึงว่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็ แวะตั้งคลัตช์แป๊บนึงนะครับ ตอนแรกมันก็ไม่สูงขนาดนี้แต่ มีจังหวะหนึ่งที่รถผมล้มอยู่บนดอยอ่ะแล้วก็คลัตช์สูงเลย ผมก็บื้นบื้นบื้นอยู่นะรถไม่ไปที ก็ตั้งคลัตช์เสร็จแล้วนะครับ ที่เขาไม่คิดค่าแรงด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับ เออค่อยขี่ง่ายหน่อย โอเคนะฮะขี่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ยอด ไป เว็บน้อยร้อยสิบไอเราน้ำมันหมดนะฮะก็แวะเติมน้ำมัน เดินทางต่อ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วไปที่ไหนก็มืด ยังไม่ถึงไหนเลย จะหกโมงแล้วนะครับ ใส่เสื้อผ้าหนาๆก่อนนะครับไม่ไหว หนาวมาก ผมเป็นคนขี้หนาวแล้วก็เป็นคนขี้ร้อน สรุปก็คืออากาศพอดีพอดีกำลังดี มืดอีกแล้วเวลาอินดี้มืดอีกแล้วตื่นแต่ตีห้านะครับผมไม่ใช่ว่าแบบโอโอเอนะ ตื่นแต่ตีห้า แต่ว่าเก็บของลงเขาอ่ะเก้าโมงครึ่ง <laughs> โอเค มืดก็มืดเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไป มืดอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็ จอด พักฉี่ก่อน นะฮะ เว็บน้อยเรา อยู่กันสองคัน สองคน กับเส้นแม่เสลียงนะฮะ เขาบอกว่ากลางคืนเปี่ยวมากนะครับก็เปี่ยวจริงๆนะครับเพราะว่ามันมืดจริงๆนะครับ แต่ผมมาสองคันนะไม่เป็นไรนะฮะ ก็แนะนำนะครับถ้าจริงๆมาคนเดียวนี่ก็ไม่แนะนำเลยนะครับมันมืดจริงๆนะถนนเส้นนี้นะ นี่ระยะ การมองเห็นของไฟรถนะครับก็แค่ใกล้ๆนี่เองนะเพราะว่ามันมืดมาก โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราก็เตรียมตัวจะเดินทางกันต่อนะฮะ
ตอนนี้นะครับฝนตก เราก็ได้เข้ามาหลบ อยู่ในร่มนะฮะกระต๊อบหลังน้อยนะครับผม
ฝนตกหนักจริงๆ
ฝนตกหน่อย
อยู่ดีก็ตกไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนี่เป็นกระท่อมที่ไหนก็ไม่รู้นะ ขอเขามาอาศัยก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ดีๆก็ตกลงมาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับตอนนี้ก็จะถึงทางเลี้ยวเข้ากอเซโลแล้ว
ความลำบากครับ แล้วก็ได้ อยู่ที่กระท่อมนะฮะนี้ไม่รู้ว่ากระท่อมใครด้วย ตอนนี้เวลาอินดี้นะฮะ <laughs> กระท่อมหลังน้อย อืม
อ่าตอนนี้นะครับก็ เมื่อ เมื่อเราเลี้ยวเข้ามานะครับตรง บ้านแม่คะตวนนะฮะแล้วก็มาเจอ สามแยกนะเจอป้ายนี้เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้าย ฝนตกด้วยลื่น ไป
กอเซโลรอเราอยู่ข้างหน้า ยางแบนว่ะ ว่าแล้วยางแตกตอนนี้นะครับยางแตกโอ้โหเซ็งเลย เดี๋ยวไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าตอนนี้ ตอนนี้ผมว่าขับ ซี บี อยู่นะฮะ เพื่อนผมมันตัวเบาครับผมตัวหนักก็เลยให้ เพื่อนผมนะครับอาสาช่องเวลาอินดี้นะฮะ <laughs> อาสาไอ้นี่ให้เรา
ตอนนี้นะครับเวฟน้อยร้อยสิบไอเรายางรั่วอีกแล้วนะฮะ รั่วเฉยเลยนะครับ แบนเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ขึ้นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ได้กลับลงมานะครับเพราะว่ายางแบนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดู ให้ KUNTUM_INDY ไปดูร้านป่ายางว่าแถวนี้พอจะมีไหมแล้วไม่แน่ใจว่าจะปิดหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะฮะ ตอนนี้ก็มืดมากนะครับ เราอยู่กันที่อำเภอสบเมยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงนี้ยังโชคดีนะครับคือตรงนี้มันเป็นเมืองเป็นอำเภอเมืองของอำเภออำเภอตัวเมืองของอำเภอสบเมยก็ มากับเวลาอินดี้ ต้องมีปัญหาทุกทริปนะฮะ ถ้าไม่มีปัญหานี่แสดงว่า มาไม่ถึงนะฮะ <laughs> กำลังจะขึ้นกอเซโลตอนนี้ประมาณสองทุ่มจะขึ้นกอเซโลตอนสองทุ่มยางรั่วโอเคเดี๋ยวรอ KUNTUM_INDY มาจะว่ายังไง มาแล้ว เป็นไงบ้างครับ KUNTUM_INDY
ปิดแล้วอ่ะ
ปิดแล้ว ร้านมีแต่ปิดแล้ว มันขี่ไปดูแล้วด้วย
ดูแล้ว ก็อยู่แถวแถวร้านค้าแหละ
อะไร พี่เขาก็บอกว่าลองไปดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าปิดแล้ว
มึงลองไปดูปะล่ะเผื่อคนละร้านกับกู ที่แก๊งวัยรุ่นอ่ะกูไม่เห็นแก๊งวัยรุ่นเลย
ร้านใหญ่ไหม
ก็มันก็ร้านใหญ่อยู่นะ
ก็ที่กูเห็นก็ร้านใหญ่แหละแต่คนนั่งหน้าร้านกันเพียบเลยตอนที่เรามานะ
เออแต่กูไม่เห็นนะ
เออ ตอนนี้ร้านป่ายางก็ปิดหมดแล้วนะครับ เออ ตรงนู้นน่ะ มันจะเป็นโฮมสเตย์ เดี๋ยวเดี๋ยวลองจะจะลองขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูแล้วก็ ว่ามันพอที่จะกางเต็นท์ได้ไหม คือ อาจจะไม่ไม่นอนห้องแล้วก็ขอกางเต็นท์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ ค่อยตื่นมาแล้วก็ไป ร้านปะยาง ยางดูแล้วน่าจะปะไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามัน มันแบนจนแบบว่าล้อ แถไปข้างๆแล้วครับ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะได้ไป ไปแค่ถ่ายวิวชมวิวบนกอเซโลแล้วก็ แล้วก็ลงมา แล้วก็เดี๋ยวจะไป เชียงใหม่ต่อเดี๋ยวลองดูตามสถานการณ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาว่ากันละกันเดี๋ยวตอนนี้ลองไปถามรีสอร์ทดูก่อน ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะผมเห็นมันมีไฟแวบๆๆๆอะเดี๋ยวลองดู อ่าตอนนี้เราก็มาถึง กระท่อมเพลงพิณนะฮะครับสวัสดีครับ
รถยางรั่ว
ก็ ใช่ครับพี่กำลังจะขึ้นกอเซโลแล้ว
ครับ
รั่วพอดีเลย
อืมพอดีวันนี้ฝนตกเลยนะ
อืมแล้วก็ร้านป่ายางแถวนี้ก็ปิดหมดแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลย
ทุ่มสองทุ่มปิดเนี่ยเป็น
ก็เลยขี่ขี่มาตามแสงไฟพี่ก็เลย
สองคนนะครับมาสองคน
สองคนครับ
ครับ
เดี๋ยวผมว่าจะกาง
ห้องน้ำด้านนี้ครับ
จะกางเต็นท์อยากกางเต็นท์นะพี่กางตรงไหนได้บ้าง
อ่าเลือกได้เลยครับ
อ๋อ
ครับ เลือกได้เลยครับแล้วห้องน้ำตรงนี้มีน้ำอุ่นให้
ก็สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ กางเต็นท์กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเวลาอินดี้วันนี้นะฮะก็ขอตัวนอนก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะมาถ่าย วิวนะครับ แถวที่ผมนอนอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายวิวให้ดูนะครับก็โอเคนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะฮะ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ ก็บรรยากาศของเช้านี้ที่กระท่อมเพลงพิณเนี่ยนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ ที่นี่ก็เป็นตัวอำเภอสบเมยนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะฮะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะครับ คือเมื่อคืนฝนตกนะฮะ ฝนตกแล้วก็ทำให้อากาศเช้านี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะมีหมอกลงหนามากนะครับ ก็คือยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะครับ นี่เจ็ดโมง น่าจะประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลย ก็อากาศดีๆแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอะไรนะฮะ ดีไปกว่าการที่ได้นั่งจิบกาแฟยามเช้านะครับจิบนะฮะ มันร้อน เพลงพิณโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์แบบว่าสไตล์บ้านๆ พูดให้เห็นภาพมันก็คือเหมือนกับชีวิต slow life นะครับ การที่เราได้แบบมาเดินโง่ๆ ตอนเช้าๆ อากาศดีๆ มีหมอก แสงแดดไม่มี หายใจก็สดชื่นแบบนี้ครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ผมว่าหลายๆคนต้องการแล้วก็หลายๆคนชอบนะแบบนี้นะฮะ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ
แนวคิดที่ที่อยากจะทำบ้านมินิเฮาส์หลังเล็กๆนะครับผมเป็นคนในพื้นที่นะ
ครับ ครับพี่
เนื่องจากว่าสถิติในเรื่องรายได้เนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีสถิติมีรายได้น้อยสุดในประเทศไทย
อืม
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีเจ็ดอำเภอ
ครับครับ
อำเภอที่มีสถิติรายได้น้อยสุดก็คืออำเภอสบเมยที่เนี่ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจึงมีสถิติคนที่มีรายได้น้อยคือยากจนที่สุดในประเทศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นประกอบกับเป็นพื้นที่ที่อยู่ชายแดนนะครับ
ครับพี่
ไม่ค่อยที่จะมีใครขึ้นมาเยี่ยม
ครับ
ครับมาเที่ยวมาทำธุรกิจเพราะว่าเป็นพื้นที่รอบนอกชายแดน
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือถ้าจะแบ่งปันสิ่งอื่นยากสิ่งที่เราจะแบ่งปันได้คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เช่นดอยกอซิโลดอยปุยโค
ครับ ครับ
ลำน้ำแม่น้ำต่างๆแล้วก็วัฒนธรรม
อืม
แบ่งปันให้คนมาเยี่ยมชมนะครับ
อืม
ดีใจที่ทุกครั้งที่เห็นพี่ๆมาเยี่ยม
เออโอ
ครับ
้
ก็เลยคิดว่าเออทางนี้มันทางผ่านด้วยฮะก็เลยจะทำมินิเฮาส์ไว้รองรับซึ่งก็คิดราคาไม่ไม่แพงนะครับแล้วก็ประกอบกับทีมคณะครูเราทำดนตรีจิตอาสา
อ๋อ
ช่วงงานวันเด็ก ก็เลยรายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปสมทบเป็นค่าน้ำมันค่าอะไรคนขายดนตรีขึ้นไปทำ
ราคาน่าตกใจมากคือราคามันถูกมากนะพี่
ครับผมเน้นเยี่ยมแบบครอบครัวบางทีถ้าผมไปต่างจังหวัดมีคนถามผมบอกขึ้นพักเลยครับ
บ้านหนึ่งหลังเนี่ย
เขาขึ้นพัก
อืม
ขึ้นพักแล้วก็จะ ทำแบบเกื้อกูลกันนะครับอย่างตัวเนี้ย ลุงที่เป็นคนดอยมาขอใช้พื้นที่ทำการเกษตรเขาจะช่วยค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ครับ แล้วก็ทางบ้านข้างเขา มาช่วยดูแลบ้าง ก็จะใช้น้ำจากส่วนนี้ไปใช้ในครอบครัวเขาจุนเจือกันครับ
นี่ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกผมนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมสร้างขึ้นมาอย่างนี้นะอุ้ยไม่เห็นผมอยู่บ้านแน่นอน มานอนอยู่ที่ตรงนี้ <laughs> คือเป็นคนชอบอยู่แล้วนะคนกรุงเทพก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
อืม โอเคครับพี่ก็ขอขอบคุณมากที่ให้ผมได้เข้าพักผมไม่ได้พี่เมื่อคืนนี่แย่เลยนะเนี่ย
ครับ ครับไม่เป็นไรครับผม
โทรไปก็ดึกแล้วด้วยตอนโทรไป
ให้พี่เขาฝากฝาก เฟซบุ๊ก ฝาก
อ่าเดี๋ยวฝากลิงก์ฝากอะไรได้เลยพี่
เบอร์โทร
ครับขอบคุณนะครับผมชื่อเฟซผมจะเป็นเพจ
อ่าเป็นเพจ
มินิเฮาส์เพลงพิณโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ผม อ่า เฟซบุ๊กผมชื่อครูเด่นสมเมยครับเป็นครูครับ
ครูเด่นสมเมยอ๋อ
ครูดอย
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
เนี่ย ในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทกับการกางเต็นท์ที่นี่ นะครับคือบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับคือมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะก็คือมีไฟฟ้าใช้นะครับพัดลมก็มีให้นะฮะ แล้วก็ มี กาน้ำร้อนมีกาแฟนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีห้องน้ำให้ใช้ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะผมว่ากางเต็นท์ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับตื่นเช้ามานะฮะได้ดู สายหมอกนะครับ ได้ดู วิวภูเขานะฮะก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนดูบ้างนะครับว่า ข้างบนโฮมสเตย์เนี่ยนะข้างบนบ้านนะครับ จะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันป่ะ สัมผัสแรกนะที่ได้เดินขึ้นบันไดมานะครับก็รู้สึกเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยจริงๆฮะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับก็เราไม่ได้นอนบนโฮมสเตย์นะฮะเรากางเต็นท์นอนกันอยู่ข้างล่างนะครับผมนั่นก็คือสถานที่กางเต็นท์ของเรานั่นเองนะฮะก็สำหรับประตูบ้านที่นี่นะครับก็จะทำเป็นสไตล์แบบว่าบานพับนะฮะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน สำหรับข้างในนะครับก็ทำเป็นลายไม้สไตล์แบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมเป็นไม้สานนะฮะตัวห้องนอนนี่ก็ถือว่าไม่เล็กนะฮะแล้วก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะครับก็ผมว่านอนสองคนนะครับกำลังสบายสบายพอดีพอดีนะครับก็ มีกระจกให้หนึ่งบานนะครับผม โดยที่นี่นะครับก็ ตัวกระจกนะครับจะเป็นบานเลื่อนทุกอันเลยนะฮะกระจกบานเลื่อนทุกบานของที่นี่ก็จะเป็นลักษณะกระจกแบบว่าเป็นคล้ายๆฟิล์มดำนิดนึงนะครับสำหรับที่นอนข้างในนะฮะก็ เป็นที่นอนสำหรับ ประมาณสองคนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะในห้องนี้มีแอร์ด้วยนะครับนี่นะครับห้องเล็กนิดเดียวนะฮะแต่ว่าให้แอร์เรามาด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างนอกห้องกันบ้างนะครับ ส่วนข้างนอกนี้นะครับก็มีทีวีให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีลำโพงบลูทูธนะครับเอาไว้ฟังเพลงนะฮะแล้วก็มีชุดทำกาแฟนะครับเป็นกาแฟแบบว่าสำเร็จรูปนะครับมีกาน้ำร้อนให้ อ่าอันนี้จะเป็นลำโพงตัวเล็กๆนะครับก็คือเป็นลำโพงเดียวกันกับบลูทูธเมื่อกี้แหละนะครับผมส่วนข้างนอกนี่ก็เป็นเตียงเสริมด้วยนะครับก็คือสามารถที่จะนอนได้หลายคนนะฮะ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมว่า ประมาณหลังนี้นะครับประมาณสี่คนเนี่ย กำลังดีนะฮะอ่ะก็ สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับ บ้านหลังนี้นะครับก็มี ทีวีแล้วก็มีลำโพงบลูทูธแล้วก็มีกาน้ำร้อนนะครับแล้วก็มีชุดทำกาแฟแล้วก็มีเตียงเสริมยังไม่พอนะฮะ ในห้องนอนนะครับก็ยังมีแอร์เป็นห้องส่วนตัวทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะฮะก็ถือว่าโอ้โหเป็นราคาที่ คุ้มมากๆนะครับผมราคาห้าร้อยปกติเราเรานอนรีสอร์ทหรือนอน โฮมสเตย์นะฮะก็จะได้แบบเป็นห้องห้องเดียวนะครับห้องเดียวแบบโง่ๆเลยนะครับ ห้าร้อยได้แค่นั้นจริงๆนะฮะเป็นห้องเล็กๆนะครับแต่สำหรับบ้านหลังนี้ส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของผู้ที่จ่ายเงินห้าร้อยนะครับคุณจะพามาสี่คนห้าคนหกคนก็อยู่ในพื้นที่นี้ห้าร้อยบาทนะฮะสำคัญเลยนะครับที่ไหนไม่มีห้องน้ำ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะฮะสำคัญมาก อ่าก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับที่ อยู่ข้างๆบ้านนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดสะอ้านมากเลยนะ เออมันอาจจะมีฝุ่นหน่อยพอดีเมื่อคืนผมใส่รองเท้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้พี่เขานะฮะแล้วก็นี่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ หนาวนะที่เนี่ยแต่ว่าเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องกลัวแล้วนะครับมีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะครับ มีปั๊มน้ำนะฮะไม่ใช่ว่าน้ำไม่แรงนะครับที่นี่มีปั๊มน้ำแล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะครับมีอ่างล้างจานด้วยนะครับ คุ้มค่าสุดๆเลยนะฮะ คือมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบว่ามาอยู่บ้านตัวเองนะครับผม ถือว่า สุดยอดจริงๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆนะฮะในราคาเพียงแค่ห้าร้อยบาทแค่นั้นนะครับ ก็ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ สามารถติดต่อนะครับ ตามเบอร์นี้ได้เลย นะครับผมแล้วก็พี่เขามี เพจนะครับ ใน Facebook นะฮะก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ อ่า